กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่กำลังรอคอยนะครับ ที่จะได้เล่นด้วยกันนะครับ โอกาสมาถึงแล้วฮะ ก็อย่างที่ผมได้โพสต์ไปนะครับ ในทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ ก็เชิญชวนครับ เชิญชวน ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ กลางเดือนหน้าครับ เจอกันแน่นอนฮะ แล้วก็ผมได้คำนวณเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยนับเซิร์ฟไม่เป็นนะครับ ตอนนี้ก็นับเป็นแล้วนะครับ ผมนับ 8 เซิร์ฟ ตอนนี้นับเป็นแค่ 8 เซิร์ฟนะ ยังนับ 16 เซิร์ฟ 32 เซิร์ฟไม่เป็นนะ ก็เซิร์ฟที่จะชวนลงไปเล่นเนี่ย อย่างน้อยน้อยนะครับ มันไม่รู้ว่าจะเป็น 16 เซิร์ฟปลายกลางต้นหรือ 32 เซิร์ฟปลายกลางต้นอันนี้ไม่แน่ใจครับ แต่ที่รู้อย่างน้อยเป็นต้น 8 เซิร์ฟแน่นอน
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะ
นะครับ เป็นต้น 8 เซิร์ฟแน่นอนนะครับ ก็ใครที่อยากเล่นนะฮะ กับจปน Channel นะครับ รวมตัวกันนะฮะ ในเซิร์ฟเวอร์ YH2 นะครับ TH นะครับ 700 X X X อยู่นะครับ ตอนนี้ยังไม่ระบุว่าเป็นเซิร์ฟที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวรอปฏิทิน 1 ธันวาคมก่อนนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าเซิร์ฟที่ผมหมายตาว่าจะลงเนี่ย มันโอเคไหม แต่แจ้งไว้ล่วงหน้าครับว่าประมาณกลางเดือนธันวาคมไม่เล่นปีใหม่แล้วครับ รอบที่แล้วเนี่ยเราเล่นกันไปปีใหม่นะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับ เราจะเล่นกันกลางเดือนเลยนะครับ พอปีใหม่เนี่ยน่าจะรวม 4 เซิร์ฟแล้วเนาะ อย่างช้าน่าจะรวม 4 เซิร์ฟหรือ 2 เซิร์ฟไปปลายๆน่าจะรวม 4 ได้นะครับ ครึ่งเดือนเนี่ยน่าจะรวม 4 แล้วช่วงปีใหม่นะครับ ก็กำลังมันๆเลยครับ ช่วงปีใหม่นี่กำลังมันเลยนะครับ <coughs> ก็ขอเชิญชวนนะครับ คนที่จะเล่นระยะสั้นระยะยาวนะครับ เติมมากเติมน้อยนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ จะวัยเรียนหรือวัยทำงานนะครับ วัยซนหรือวัยมันนะครับ เด็กเกรียนหรือเด็กดี ก็เชิญชวนทุกๆคนแล้วกันนะครับ ที่สนใจอยากเล่นด้วยกันนะครับ ผมก็จะทำคลิปนะครับ อย่างที่มันผ่านมานะครับ ทำคลิปเล่นอะไรต่างๆ ก็ <coughs> ก็คิดว่าเซิร์ฟนี้ก็คงจะ เรื่อยๆแล้วกันนะ อาจจะไม่ได้อะไรมากมายแต่ก็ เรื่อยๆ เอาสนุกนะครับ มาสนุกด้วยกัน นะครับ ก็คงจะเล่นยาวครับ ผมก็คงจะเล่นยาวแหละเซิร์ฟเนี้ย นะครับ ก็เชิญชวนเพื่อนๆนะครับ มาแบกผมด้วยนะครับ ใครที่อยากจะเริ่มต้นแล้วก็ไม่รู้ว่า ไม่มีเพื่อนเล่นนะ ผมก็เป็นเพื่อนให้กับทุกคนนะครับ ที่จับมือกันอยากจะมีเพื่อนเนาะ รอบนี้เราก็ ไม่สร้างกลุ่มเลยนะครับ กลุ่มแชท เฟซบุ๊กอะไรเราไม่สร้างนะ แล้วก็คือ ลุยกันครับ เจอกันในเกมแล้วผมก็จะ ไม่ได้จะได้โปรโมทผ่าน กลุ่มยงอะไรครับ ก็โปรโมทผ่านเนี่ยฮะ ช่อง YouTube แล้วก็ Facebook เอาสำหรับคนที่ติดตามจปนจริงๆนะครับ ก็ มาเล่นด้วยกันนะครับ หลายๆคนที่ อยากเล่นแต่ไม่รู้จะลงเซิร์ฟไหน ไม่รู้ว่าคนจะเยอะจะน้อยยังไง เก็บเงินไว้ครับ เก็บเงินไว้ แล้วเดี๋ยวเรามาลุยด้วยกัน นะครับ เดี๋ยวเรามาลุยไปด้วยกันนะฮะ คนอาจจะเยอะไม่เยอะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า เดี๋ยวผมจะระบุเลขเซิร์ฟเลยนะครับ ใครจะดักตีจปนก็ตามสบายครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันในเซิร์ฟเนาะ <coughs> ก็เรียนเชิญทุกท่าน นะครับ มาแบกผมด้วย นะครับ ก็ประมาณนี้ ตอนนี้ผมไม่รู้ผมจะเล่นตัวอะไรเนาะ ซึ่ง แน่นอนแล้วครับว่าอันดับหนึ่งก็ยังเป็น มีดคู่อยู่แล้ว แต่ทำไมผมไม่อยากเล่นมีดคู่ เพราะว่ามันเก่งเกินอะ คือมีดคู่เนี่ยมันเก่งเกิน เล่นแล้วมันก็จะเทพไปไง เล่นแล้วมันจะเทพเกินหน้าเกินตาไปก็เลย ไม่เอาแล้วกันครับ รอแบบ ตามใครไม่ทันแล้วก็ค่อยเล่นแล้วกันนะครับ ช่วงเปิดเซิร์ฟนี่ ยังอยากให้โหวตกันนะครับ ว่าจะให้ผมเล่นตัวอะไรนะ ดาบนี่ไม่เล่นครับ บอกเลยว่าขอผ่านจริงๆครับดาบเนี่ย หนึ่งคือตีช้าหมุนอะไรไม่รู้อะ PVP นี่ไม่ต้องพูดถึงเลย ขอผ่านอาชีพดาบแล้วกันนะครับ กระบี่นี่เล่นไปแล้วนะครับ หลายๆคนอาจจะเห็นละ ช่วง 449 เนี่ยผมเล่น กระบี่ไปแล้วเนาะ ทวนนี่ก็ไม่เล่นครับ ทวนนี่เล่นจนเบื่อแล้ว เนาะ เรียกว่าเป็นเทพทวนจนเบื่อแล้วดูหัวพี่โล้นดิ มีแหลมๆแบบ เก็บงานไม่ละเอียดเท่าไหร่นะเนี่ย หัวยังแบบ มีความแหลมๆอยู่ เนาะ ก้าวหางก็ไม่เล่นครับ ก้าวหางกับ ถังหมินเนี่ย หรือกระบี่ที่ผมเรียกเนี่ยอาชีพเนี้ยทุกอย่างเหมือนกันหมด นะครับก็ตัด กระบี่ก้าวหางไปตัดทวนไป ตัดมีดคู่ตัดดาบไปครับสามอาชีพครับที่ อยากให้เพื่อนโหวตมาในใต้คอมเมนต์นะครับว่าอยากให้จปน.เริ่มต้นเซิร์ฟใหม่ เล่นตัวอะไร นะครับ1ธนูครับจะหญิงจะชายสุดแล้วแต่ผมเนาะ ธนูนะ2คือหมัดครับหมัดเนี่ย ตัวชายอย่างเดียวอยู่แล้วนะครับ จะให้เล่นหมัดไหม นะครับหรือ3ครับจอมเวทครับ จอมเวทนี่มีแต่ผู้หญิงเนาะ โหวตกันเข้ามาครับ เดี๋ยวลองดูคอมเมนต์นะ ว่าอยากให้เล่นตัวอะไร3อาชีพนี้ครับลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ หมัดก็เท่ครับ เวทก็ได้ธนูก็โอเคครับผมได้หมดเนาะ3ตัวเปิดเซิร์ฟครับเซิร์ฟใหม่จปน.ครับ3อาชีพนี้ถามว่า3อาชีพนี้ สู้มีดได้ไหมบอกสู้ไม่ได้สู้ทวนได้ไหมบอกสู้ไม่ได้ครับ ข้อดีข้อเสียแตกต่างครับ PVP ถ้าพลังเยอะๆเนี่ย เวทนี่ก็ skill หาย skill หายเหมือนกันนะ หมัดนี่ก็พอได้ครับธนูนี่ก็ช้าหน่อยแต่ ก็ยืดระยะได้อยู่ครับแต่ถ้าโดนเข้าหลังก็มีหัวร้อนนิดๆนะ สำหรับธนูเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผม อยากให้เล่นอาชีพอะไรครับ โหวตเข้ามาฮะ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็นอนนั่งคิดชื่อกิล นะครับนั่งคิดชื่อกิลนั่งคิดชื่อตัวละครไปนะครับรอบนี้คือไม่ fix ชื่อตัวละครแล้วเราจะไม่มาเป็นแก๊งแล้ว2เซิร์ฟแล้วครับมาเป็นแก๊งนี่ ไปเป็นแก๊งเหมือนกันครับ มาเป็นแก๊งก็ไปเป็นแก๊งเหมือนกันครับ เนาะ เพราะว่าเวลาเราไปจู่โจมเนี่ยเราจะได้แบบ เขาจะได้ไม่ว่าเฮ้ยมันมาด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็ตามสไตล์ครับ จะชื่ออะไรก็จัดไปฮะ ไม่มี อะไรกันอยู่แล้วครับ ใส่เสื้อแต่งงานบวกกับ หมัดเลื่อมๆ ก็เท่อยู่ครับสำหรับหมัดเนาะ เนี่ยครับโหวตเข้ามาครับหมัดธนูจอมเวทครับ อยากให้จปนเล่นตัวอะไรฮะก็โหวตกันเข้ามาได้ นะครับหลักๆก็ รอบที่แล้วเนี่ย แจ้งกันก่อนนะคุยกันสนุกสนุกไปนะครับ รอบที่แล้วผมมีประสบการณ์ที่นัดรวมเซิร์ฟมาประสบความสำเร็จ รอบหนึ่งก็คือรอบ449เนาะ349นี่ก็โดนปลุกปั่น อย่างหนักแล้วก็รอบนั้นเนี่ยเจอ เรียกว่าหนัก นะเจอแบบถล่มเซิร์ฟหนักๆนะครับอันนั้นก็ ผมก็ตัดจบไปครับ นะทิ้งทวนทิ้งเซิร์ฟไปนะครับ ชิวๆอันนั้นไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับ449ก็โอเคเนาะ ถือว่า คนเยอะแบบแน่นอ่ะ3 เดือน4 เดือนไม่ถอยนะครับก็เล่นด้วยกันมายาวๆเลย เนาะแล้วก็มีช่วงนี้ผมแบบไม่เล่นประมาณ 2-3 เดือน เนาะแล้วก็ จัดเทียนจุนไปก่อนอำลาวงการ ทุกวันนี้เขาก็ยังหนาแน่นกันอยู่นะ449ปัจจุบันนะครับ ก็ยังแวะไปดูตลอดนะครับ ไม่เป็นไรครับเรามาเริ่มต้นใหม่ นะฮะ ก็รอบนี้ ไม่มีอะไรตายตัวครับ นัด FC จปน Channel ครับ545ท่าน นะครับอาจจะมีสัก 10-20 คนที่ เป็นผู้เล่นหน้าใหม่ เป็นผู้เล่นหน้าเก่าที่ไม่มีเซิร์ฟประจำนะครับก็ เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับปัญหาของจปนเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยนัดกันตลอดนะครับแล้วก็ปัญหาส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาคนล้นเซิร์ฟ เนาะ คนล้นเซิร์ฟก็คือ เยอะจนไม่มีที่ฟาร์มอ่ะบ้านบอสเนี่ยเอาเป็นว่า แทบจะไม่ได้ขึ้นอ่ะ449เนี่ยผมแทบไม่ได้ขึ้นบ้านบอสเลย เนาะหนึ่งคือไม่ค่อยมีเวลาด้วยสองคือ ก็ให้เพื่อนฟาร์มกันไป เนาะเราเองก็ วันหนึ่งแค่เก็บ quest หลักก็จะไม่ทันแล้วเนาะ อันนี้ก็คือคนเยอะไปก็จำได้ นานอยู่ครับอาทิตย์หรือ2 อาทิตย์เนี่ย สำนักยัง ที่ว่างไม่พอคนเล่นน่ะ30 กว่าคน อันนั้นก็เยอะไปเนาะกิจอะไรก็ชนะตลอดรัวๆและช่วงท้ายเนี่ย เหมือนจะมีดราม่ากันภายในเนาะ มีดราม่ากันภายในว่าแบบคนพลังเยอะไม่ช่วยคนพลังน้อยแล้ว ผมก็ตีกับ 452 อยู่ เนาะก็ตีกันไปตีกันมาก็ อย่างที่เห็นนะฮะที่ว่ากีฬาสีอะไรก็ สนุกสนานกันสนุกจริงนะช่วงนั้นผมยอมรับเลยว่ามันมากอะ พอมันรวมเซิร์ฟ 16 หรือ 32 แล้วมัน 45 ไอ้ 452 กับ 449 เนี่ยมันโดนแยกออกไปเนาะ ตอนนั้นกำลังแบบ friendship เลยกำลังแบบหย่าศึกอะ <laughs> หย่าศึกแล้วก็แบบ แยกกันไป แล้วประจวบบอกผมไม่ได้เล่นได้กลับมาเฮ้ยทำไม ไม่เจอ 452 เลยอ๋อมันรวมเซิร์ฟ แยกโซนกันไป เนาะตอนนี้ก็ยังเห็นเขาเล่นกันอยู่นะ เด็ก 452 เนี่ยยังเล่นกันอยู่นะครับ ก็ลองดูครับเพื่อนๆที่มี ID มีรหัสนะครับที่มีหวนคืน มีอะไรก็ดูดีๆนะครับ ก็อย่างที่บอกครับว่า หวนคืนเนี่ยเราจะไม่มีทางรู้หรอกครับว่ามันจะได้หวนคืนกี่ตำลึงจนกว่าเราจะเข้า ลงเซิร์ฟใดเซิร์ฟหนึ่งนะฮะ ซึ่งหลายๆคนที่ ประกาศ ว่ามี ID หวนคืนเนี่ย คือมันไม่มีอะไรที่จะการันตีได้หรอกครับว่าหวนคืนกี่บาท หวนคืนกี่ตำจนกว่าเขาจะ กดลงไปในเซิร์ฟใดเซิร์ฟหนึ่ง แล้วมันขึ้นแพ็คคืนตำลึงมาบางคนมันก็คืน 4-5 หมื่นตำลึงก็มีให้เห็น นะ แต่ก็อย่างที่บอกครับว่า ถ้ายังไม่กดลงเซิร์ฟแล้วมาประกาศว่า มีตำลึงในตัวเท่านี้เท่านี้จะโอนคืนบางทีคิดไปเองด้วย เนาะเพราะบางทีมันไม่ได้คืนเต็มยอดนะ ไม่ใช่ว่าคุณเติม 20,000 ตำลึงแล้ว เลิกเล่นไปเดือน2เดือนกลับมามันจะคืนให้คุณ 20,000 ตำลึงมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นนะ ตอนแรกผมก็คิดแบบนั้นนะ แต่มันจะคืนเท่าไหร่มันก็ไม่รู้อะผมคำนวณไม่ถูกเหมือนกันนะ แต่จนกว่าคุณจะลงเซิร์ฟอะเมื่อคุณเลือกเซิร์ฟเวอร์ลงไปแล้วอะ ถึงจะรู้ว่าคุณได้ตำลึงคืนเท่าไหร่ คนที่บอกว่า คืนตำลึงเท่านั้นเท่านี้ถ้าเขายังไม่ลงเซิร์ฟและเขาการันตีให้คุณได้ หนึ่งก็คือ ข้อมูลมันไม่ชัดเจนเนาะสองคืออาจจะโดนหลอกได้ นะครับแล้วก็ อันนี้ก็คือคุยกันเล่นๆเนาะสำหรับคนที่ อยากจะซื้อขาย ID กันนะครับผมคนขายไม่เท่าไหร่ครับคนซื้อเนี่ยต้องระวังนะ ผมก็เห็นอยู่ตลอดนะครับว่า พลังเท่านี้ของอย่างเยอะเลยอะไรเงี้ยครับ แคป อันดับเซิร์ฟเวอร์ก็แคปเฉพาะเซิร์ฟเวอร์ตัวเองเนาะ ไม่ได้แคป ข้ามเซิร์ฟอะ คือเกมนี้มันไม่ได้เล่นแค่เซิร์ฟคุณไง มันเล่นข้ามเซิร์ฟด้วย ฉะนั้น การที่คุณจะแคปอันดับอะ คุณควรจะแคปอันดับข้ามเซิร์ฟมาลงด้วย เนาะ อันดับในเซิร์ฟคุณอาจจะอยู่อันดับ2ก็ได้ แต่ข้ามเซิร์ฟคุณอาจจะอยู่อันดับที่20ก็ได้ นะครับ บางทีมันก็ไม่แฟร์คนซื้อที่เขาเป็นคนเล่นเก่าอ่ะ เขาก็ต้องรู้ แต่คนที่เล่นใหม่อ่ะ เห็นพลัง 10M 20M นี่คือเยอะไง แต่คือคุณอาจจะไม่รู้ว่าในเซิร์ฟนั้นเขาไปกัน 100 200M แล้ว ซึ่งคุณก็เป็นได้แค่ปวกอะ เนาะ ทำอะไรไม่ได้ครับ โดนเขาตบก็ตายฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ผมก็รอ วันที่จะได้ confirm เซิร์ฟนะครับ ว่าเป็นเซิร์ฟอะไรก็ ใครมี ID ก็ดองไว้ครับ ใครที่ดอง ID ไว้แล้ว อยากจะเล่นกับผมก็ดองไว้อีกหน่อย เนาะ มาแบกผมหน่อย นะครับ มาเล่นด้วยกัน นะครับ ลุยไปด้วยกันนะ สนุกเฮฮาปาจิงโกะครับ แล้วก็ จะได้เห็น ตัวละครของคุณอยู่ในช่องผมแน่นอนครับ เพราะว่า ผมก็จะอัดไว้นะ อัดไว้ เนี่ยครับ หมัดก็จะประมาณนี้ ต่อยซ้ายต่อยขวา รัวๆ ควงเตะ อันติเวล30 กระโดดขึ้นต่อยลงพื้นนี่ก็ ค่อนข้างเสียเวลานิดนึงครับ แต่ก็ต้อง ทำใจนิดนึงนะฮะ <coughs> เซิร์ฟใหม่ก็คงจะไม่มีกลุ่มเฟซอะไรครับ ก็ เอาแบบชิวๆเลยอ่ะ คือแบบ รู้จักกันในเกม คุยกันในเกม ตามกันในเกมนะครับ ไม่กระทบเวลาส่วนตัวของเพื่อน เนาะ เอาแบบ ชิวๆเลยอะ ใครแบบว่างทั้งวันก็เอาจัดเลยครับ เล่นทั้งวัน ใครทำงาน วัยทำงานแบบผมก็ เช้าไม่ได้เล่นนะ ก็ให้เพื่อน ตอนเช้าก็เล่นไป กลางคืนเรากลับมาเราก็เล่นคืนเอาครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายครับ อยู่ที่เพื่อนครับ อยากให้ผมเล่นตัวอะไรคอมเมนต์มา ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ 20 นาที 70 ตัวหลังไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวรอ 1 ธันวาคมเดี๋ยวจะมาประกาศอย่างเป็นทางการครับว่า เราจะลงเซิร์ฟอะไรก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ช่วงนี้ก็ไม่มีคลิปอะไรจะแนะนำมากนะ ก็ยินดีกับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่ ติดตามช่องแล้วก็ หลายๆคนก็บอกว่าพอจะเล่นเป็นพอจะจับแนวทางถูกจากผมเนาะ คือถ้ามีเวลาครับ ลองไปดูครับ หลายๆคลิปเนี่ยผมก็จะสอดแทรกสาระไว้ในคลิปเนาะ อาจจะแบบ ไม่ได้แบบว่า ตั้งชื่อคลิปให้ล่อเป้าขนาดนั้นน่ะแต่คือเนื้อหาความรู้อยู่ในนั้นหมดนะฮะ อาจจะไม่ได้กักด้วยเนาะเพราะว่าช่องนี้ก็อย่างที่บอกครับจัดทำมาเพื่อคนที่เริ่มเล่นใหม่จริงๆนะครับคนที่เล่นเป็นผู้เล่นเก่าอยู่แล้วรู้เทคนิคทุกอย่างอยู่แล้วก็ โอเคครับไม่เป็นไรครับคุณเก่งอยู่แล้วแต่คนที่เขาเพิ่งมาเล่นนะครับอย่างที่ผมบอกผมส่งเสริมให้คน เล่นเป็นเล่นเข้าใจแล้วก็รู้ว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ก็คลิปที่มีประโยชน์ผมน่ะจะอยู่คลิปแรกๆเนาะคลิปแบบช่วงแรกๆที่ทำ หลังๆมานี้ก็จะเป็นแบบปีเปื่อยคุยบ่นๆชวนเล่นกันอะไรเงี้ยครับชิวๆเนื้อหาความรู้ก็จะไปอยู่ ประมาณ ช่วงต้นกลางๆปลายๆก็ดูชื่อคลิปเอานะครับ อันนี้ก็มาชวนกันมาเล่นนะก็ จับเข่าจับตารอกันนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกัน นะครับ1 ธันวาคมครับเดี๋ยวมาประกาศให้ทราบครับว่า เดี๋ยวถ้าปฏิทินเดือนธันวาคมของยงฮีโร่มันประกาศเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะมานัดกัน ว่าจะลงเซิร์ฟไหนนะครับอย่างที่ผมบอกว่าผมคำนวณไปแล้วว่า อย่างน้อยๆมันจะเป็นเซิร์ฟ8เซิร์ฟต้น8เซิร์ฟเนาะ อาจจะไม่ได้ตรงวันศุกร์อาจจะเป็นเซิร์ฟวันพุธด้วย เกินๆอย่างนี้ครับแต่เลขเท่าไหร่เดี๋ยวมาคุยกัน นะครับ เพื่อนๆว่าไงฮะ เล่นต้น8เซิร์ฟก็โอเคอยู่นะ เผื่อฟุกเป็นต้น16เซิร์ฟนะมีเฮนะ โอเคโอเคฮะเจอกันนะผม